หากคุณกำลังมองหา coin ในเกมฟีฟ่าต้องนี่เลย FIFA 15 Thailand Coin ส่งรวดเร็วทันใจไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ซักดิ sixnut นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม FIFA 23 ในคอนเทนต์ที่ชื่อว่ากูรู้ฟีฟ่านั่นเองนะครับ ไม่ใช่กูรู้นะ กูรู้ฟีฟ่านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าจอยแล้วก็มุมกล้องรวมถึง AI ในเกม FIFA 23 ด้วยนะครับ มันเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ต้องเข้ามาที่ Customize นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Setting นะครับ อันดับแรกก็คือเราไปดูจอยกันก่อนนะครับว่าตั้งค่าแบบไหน คือผมจะอิงเป็นคนที่เล่น Winning มาก่อนนะครับ ก็จะตั้งค่าคล้ายๆ Winning นั่นเองครับผม อันแรกครับเกมรุกนะครับ สามเหลี่ยมคือแทงช่องนะครับ O คือโยนนะครับ สี่เหลี่ยมคือยิง X คือส่งนะครับ L1 คือปุ่มชิ่งนะครับ Player Run นั่นเองนะครับ L2 ของผมเป็นปุ่มปั่นนะครับ R2 ของผมเป็นปุ่มบังบอลนะครับ แล้วก็ R1 ของผมเป็นปุ่มวิ่งนะครับผมDefense นะครับ 31 เอาโกออกมานะครับ O คือสไลด์ครับ สี่เหลี่ยมคือ tackle หรือเข้าบอลนั่นเองนะครับ X คือ control ครับ มันจะวิ่งไปบังบอลนิดๆหน่อยๆนะครับ L1 คือเปลี่ยนนักเตะนะครับ L2 คือ Team Control ครับ เอาบอทเข้านั่นแหละครับ เอา AI เข้ามาบังทางนะครับ R2 คือ Jogging ครับ R1 คือ Sprint ครับ หรือว่าวิ่งนั่นเองนะครับ การตั้งปุ่มจอยเนี่ยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครถนัดแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับผม แต่ก็ผมอยากเอามาให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมีแนะนำวิธีการใช้สกิลแบบใหม่ หรือสกิลที่มันมีประโยชน์ต่อการเล่นนะครับ ก็ให้อิงจากตรงนี้ไว้ก่อนนะ โอเคครับ เรามาดูการตั้งค่า AI ในแบบฉบับของผมนะครับ อันนี้ก็คือผมไปดูในพวกแบบสตรีมเมอร์หรือโปรเพลเยอร์มาแล้วนั่นเองนะครับ เขาก็จะตั้งคล้ายๆแบบนี้แหละครับผม อันแรกครับ Competitive Master Switch นะครับ อันนี้คือ EA บอกว่าถ้าเล่นออนไลน์เนี่ยบังคับ on ครับผม แต่ถ้าเล่นออฟไลน์เนี่ยสามารถเปิด off ได้นะครับ แล้วก็ไปปรับตกแต่งกันได้นะครับ อันแรกนะครับ Push Pass Assistant นะครับ หรือการกดสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ อันนี้คือ EA มันจะบังคับเป็น Semi หรือ Manual เท่านั้นนะครับ ผมแนะนำให้เลือก Semi นะครับ FIFA Trainer ครับ มันจะเป็นตัวเลือกในการช่วยเหลือผู้เล่นใหม่นะครับ ก็แบบเราได้บอลอยู่ เราสามารถกดปุ่มอะไรต่อไปได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่ชินก็แนะนำให้เปิด on เปิดโชว์ไว้นะครับผม Time Finishing ครับ มือใหม่กดปิดเลยครับ ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ มันคือการยิง 2 ครั้งนั่นเองนะครับ ครั้งแรกคือน้ำหนัก ครั้งที่ 2 คือเมื่อเท้าที่จะถึงบอลนะครับ กดอีกครั้งถ้ามันติดสีเขียวลูกมันจะคมกว่าปกติ นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นสีเหลืองก็คือแบบไม่คมมากอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ time finishing มันไม่ใช่ perfect time นะครับ ถ้าสีแดงก็คือจะเตะแป๊กไปเลยนะครับ มือใหม่ผมแนะนำให้ off นะครับ แต่ว่าถ้าอยากลองก็กดเปิด on ได้นะครับ Next Player Switch Indicator นะครับไอในส่วนนี้ก็คือมันจะเป็นตัวที่เราสามารถสวิตช์ตัวต่อไปได้นะครับ มันจะเป็นหัวสีขาวขึ้นมานะครับ ผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่รำคาญมันก็เปิด on ได้ครับ มันช่วยเหลือได้เยอะจริงๆครับ แต่ของผมผมเปิด off ครับผม Pass Block Assistant ก็เปิด on อยู่แล้วนะครับ Auto Switching ครับ อันนี้มีให้เลือกทั้งหมดน่าจะ 4 รูปแบบนะ แต่ผมเลือกเป็น on air ball and loose ball นะครับ ความหมายของมันก็คือ air ball ลูกกลางอากาศครับ แล้วก็การเสียลูกกระทันหันอะไรพวกนี้มันจะสวิตช์ไปที่ตัวใกล้บอลที่สุดให้นะครับผม แล้วก็มันก็จะมีmanual ด้วยนะครับ เปลี่ยน A นะครับ only on loose ball ก็ตอนเสียบอลนะครับ air ball ก็ลูกกลางอากาศเท่านั้นอะไรเงี้ย automatic จะไปเปลี่ยนนะครับ มันมั่วนะครับผม แล้วก็ผมแนะนำอันนี้นะครับ on air ball and loose ball นะครับ Auto Switch Move Assistant เนี่ย อันเนี้ยก็คือมันเหมือนแบบจะเล่นเกมรับได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น low เป็น high เป็น none อะไรเงี้ย คือผมลองเปลี่ยนมาหมดแล้ว มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น none ไว้แล้วกันนะครับ Clearance Assistant เนี่ย มันจะมีคลาสสิกกับ Direct นะครับผมคลาสสิกก็คือมันจะเคลียร์ออกไปเลย เราไม่สามารถเลือกทิศทางได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเป็น Direct เนี่ย เราสามารถเลือกทิศทางได้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็น Direct ไว้ก่อนนะครับ Player Lock อันเนี้ยมันคือการกดปุ่ม L3 R3 พร้อมกันนะครับ และมันก็จะสามารถเลือกตัวหาช่องได้นะครับ ก็อันนี้เปิดไว้ไม่เสียหายนะครับ Icon Switching นะครับ อันนี้คือการกด R1 ทีหนึ่งแล้ว มันจะขึ้นมาว่าเราสามารถสวิตช์ไปตัวไหนได้บ้าง โดยการกด Analog ข้างขวาอีกครั้งหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น Off ไว้นะครับผม Right Stick Switching หรือการสวิตช์ตัวโดยการใช้ Analog ข้างขวานะครับ ตอนนี้คือ EA เนี่ยภาค 23 เนี่ยเขาใส่เข้ามาใหม่ 3 2 อันนะครับ มันก็จะมี Classic Player Rotation แล้วก็ Adaptive นะครับ ซึ่งอีก 2 อันเนี่ยที่นอกเหนือจากคลาสสิกเนี่ยผมบอกเลยว่ามั่วมั่วจะจัดๆนะครับใช้คลาสสิกเหมือนเดิมนะครับผม Player Relative นั่นเองนะครับ Player Relative กับ Ball Relative ต่างกันยังไง Ball Relative หมายความว่ามันจะสวิตช์ตัวไปที่ตัวที่อยู่ใกล้บอลมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Player Relative เนี่ยมันจะเป็นตัวสวิตช์ที่เราสามารถควบคุมได้นะครับ ผมแนะนำให้เป็น Player Relative นะครับ Ground Pass Assist ครับ Shoot Assist ครับ Cross Assist ครับ หรือเปลี่ยนเป็น Semi ก็ได้นะ แต่ผมเลือก Assist ไว้ก่อนนะครับ Lob Pass Assist ครับ อันนี้คือ L1 สามเหลี่ยมนะครับ L1 สามเหลี่ยมอันนี้มันจะมีแค่ manual กับ semi นะครับผมก็แนะนำให้เลือก semi นะ เพราะว่าให้ AI มันช่วยสักนิดนิดหน่อยๆ ก็ยังดีครับ manual มันโหดร้ายไปครับ Safe Assistant ก็เป็น Assist นะครับ Analog Sprint เนี่ยผมบังคับ Off นะครับผม เพราะว่าถ้าเปิด On เนี่ยเวลาเรากดปุ่มวิ่งเนี่ย ถ้าดัน Analog ข้างขวาไม่สุดเนี่ย นักเตะจะวิ่งไม่เต็ม speed นะครับผม Pass Receive Lock เนี่ย ผมแนะนำให้เป็น Animation Start นะครับ เพราะว่ามันคือการจ่ายบอลไปแล้วตัวที่จะรับบอลนะครับ มันจะสวิตช์ไปตัวนั้นอะทันทีนะครับ ผมแนะนำอันนี้นะครับผม แล้วก็ User off ครับ Trigger off ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ AI นะครับ ก็แนะนำให้ตั้งตามผมได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่คือเขาก็ตั้งประมาณนี้กันทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นสตรีมเมอร์ไม่ว่าจะเป็น player pro player อะไรพวกนี้เขาก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเราปรับตาม pro player เลยนะ <laughs> โอเคครับ ส่วนต่อมาไปที่มุมกล้องกันบ้างครับ มุมกล้องเนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะ ผมตอนนี้ผมใช้เป็น Teleport Cast นะครับ แล้วก็ Camera High เป็น 20 Camera Zoom คือ 0 นะครับผม บางคนอาจจะเล่น 17.3 ก็ได้ มันจะตัวใหญ่นิดนึงนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือมุมกล้องเนี่ยมันแล้วแต่คนชอบมากกว่านะครับผม ส่วนต่อมานะครับ อันนี้คืออันที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ Power Shot Zoom นะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้ แต่ผมปิดมากกว่านะครับ ผมไม่อยากให้มันซูมแล้วมันดูเท่เกินไปนะครับสำหรับ Power Shot Zoom นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าจอย AI และมุมกล้องที่ผมใช้นะครับผมก็ยังไงถ้าชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ผม stream สดอยู่ใน YouTube นะครับ ฝากด้วยฝากด้วยทุกวัน 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ วันนี้กับผม sixnut ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ